เอามาแล้วก็เอา สายมือ
ฝนก็ตกกระทันหันนะครับ
ตอนนี้เขาคนนี้ก็ไปเอามาแล้วนะครับได้มาแล้ว เรากำลังก็จะทำพังของเราอีกแล้วครับ
โอ้ ฟ้าร้อง
เอาไว้ก่อน ยัง
อาการเป็นไงบ้างครับ
เป็นไงบ้าง อร่อยไหมครับ
ไม่เคยกินแบบนี้เลย
อันนี้ซัดมาม่าแห้งนะจังหวะนี้
บอกอะ
โอเคครับ น้ำป่าไหลหลาก โอเคเต็มปากเต็มคำ ในราคาหลักร้อย สวัสดีครับวันนี้มาพบกันอีกแล้วนะครับกับผมกรอินจอยนะครับในช่วง EP ที่2นะครับอยู่ในป่านะครับตอนนี้เราก็ จะมาทำ เมนูมาม่านะครับ เรามา สรรหาวิธี ที่จะกินกันในป่าครับ ตอนนี้ก็ฝนกำลังจะตกแล้วนะครับ ทุกคนดูท้องฟ้าก่อน ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่า น่าจะเห็นแหละ ฝนตกแล้วนะครับเราก็ยังอยู่ในป่าอยู่เลย ตอนนี้ก็หิวข้าวมากแล้วครับหาปลานะครับ EP 2นะครับ ดูครับ ไม่สนใจอะไรแล้วจังหวะนี้ โอเคครับนี่ครับเราตอนนี้เราต้มน้ำก่อนนะครับ
น้ำโอ้ย
ประมาณนี้นะครับบรรยากาศในป่านะครับ หล่อที่สุดในทีม อันนี้ขี้เก๊กที่สุดในทีม ผมนะครับ
โอ้โหธรรมดาครับ
ผมเมียเยอะครับ
ผมเมียเยอะครับผมเมียเยอะ
โอเคครับอันนี้เมียเยอะ
บ้าหมีครับอันนี้บ้าหมี
อันนี้ก็
อันนี้ว่าผู้แทผู้แก่
<laughs>
หมายถึงหมีแพนด้านะครับที่พูดมาทั้งหมด
โอเคครับ สำหรับผมก็ ไม่บ้าอะไรสักอย่างนะครับ
สำหรับเจ้าของช่องก็
คนดีนะครับ
มา
โอเคถ้างั้นเดี๋ยวเราไปต้มมาม่าแล้วก็ไปรอกินกันได้เลยนะครับโอเคครับไปครับ
ฝนมากระทันหันครับตอนนี้ เรากำลังหาทำที่พักนะครับให้เจ้าของช่องไปไอ้ฟัน แถวบ้านผมจะเรียกว่าคาอะไรสักอย่างนี่แหละครับ
Okay.
นี่ครับมากระทันหันแล้วก็ กองไฟเรากำลังจะ ถูกฝน ดับเป็นกำลังจะดับนะครับ แล้วเอาแบ่งหน้าที่กันไปครับคนละไม้คนละมือ ไม่ทราบว่าจะทันหรือเปล่าเราให้สองคนนุ่น เขาไปตัดไม้นะครับ ให้เขามาตัดไม้ ทำเป็น มาเป็นที่กั้นฝนนะครับ ตอนนี้ผมก็นั่งเฝ้าไฟอยู่แต่ก็ไม่รู้ว่ามันจะดับกี่โมงตอนไหนนะครับ เราไม่ได้ดูสภาพอากาศ มาอย่างดีนะครับ ครับตอนนี้ เขาคนนี้ก็ไปเอามาแล้วนะครับได้มาแล้ว เราก็จะทำพังของเราอีกแล้วครับตอนนี้ ให้ได้ความพิถีพิถัน
เราต้องหาไปฉุกเฉินแล้วจังหวะนี้
นี่นะครับนี่เราสร้างมาแบบ ให้มันป้องกันไฟของเรานะครับ
สร้างที่พักฉุกเฉินครับ
เราต้องเอาไม้มาเพิ่มครับเอา
เอามาให้ไหน
ฝากจับกล้องหน่อยครับผม
เอาไม้ไหม เอาไม้เนี่ย เอามาแล้วก็
ไปดู
ฝนก็ตกกระทันหันนะครับ ตอนนี้ก็กำลังต้มน้ำร้อนครับ
ไปรอบหนึ่งนะผมไปรอบหนึ่งแล้ว
หกไปรอบหนึ่งแล้วครับ <laughs> มาม่ามีไหนวะ
ไม่ เอาอยากเอาอะไรอะไรอันดูช่วย ไม่พอเอาครึ่งไหมไม่ต้องเอามาอีกอัน
นี่ครับ korn enjoy ของเรา กำลังตัดไม้นะครับ สร้างที่พักชั่วคราว
เนี่ยประมาณนี้ได้ไหม ว่านี่ก็ได้ป่ะ เดี๋ยวเผานะครับทุกคน
ได้พอดี ไม่ครับไม่ครับ
ตอนนี้เราต้องทำเฉพาะหน้าไปก่อนนะครับ ฝนพายุน่าจะมาแล้ว
หาปลาไม่ได้นะครับ นี่ครับ ไม่หนาวแล้วครับไม่หนาวแล้ว แต่กูเริ่มหนาวแล้ว มันตกแรงแล้วครับ โอ้ ฟ้าร้อง ฟ้าร้องเพลงให้เราฟังนะครับ
ไอ้ปิดหมดเครื่องบินยัง
ไม่รู้อ่ะ
โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็จะเอาเราจะต้มมาม่านะครับ
มาจัดการนะ
<laughs> ต้มมาม่าใส่ปลานะครับ โอเค ฝนก็ตก
เฮ้ย ได้ กี่นางนะเอา มากันนะ ตั้มน้อยอีกที่ว่ะ
โอเคเดี๋ยวล้างปลาก่อน มาม่า ต้มมาม่าโอเคนะครับเดี๋ยวเรา ต้มมาม่าใส่ปลาด้วยนะครับปลาที่เราได้มา
อันนี้
ดูเนี่ย
มาแล้ววาง
ทำไมขอทำว่า
ย้ำมาได้กันเลยเนี่ย
เราจะเอามาขับไปไหนขับไปไหนก็ไม่ว่างกันนะว่างไหนก็ว่างขับก่อนเลย เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ได้อยู่ไปเลยนะเนี่ย
ไว้ไหน
ที่น้ำมัน
ครับผม
ไม่นั่งเลยอันนี้เจ๊ด้วยไอ้ยูทำไม
เนี่ย
เขาโกนหมดละ
โอ้โหพายุมาอีกรอบแล้วนะครับทุกคนตอนนี้เราไม่รู้ว่าเราเคลื่อนย้ายถิ่นก็ไม่ได้นะครับตอนนี้ ซึ่งเราอยู่ปากแม่น้ำด้วยนะครับแม่น้ำสองแม่น้ำดู
น้ำท่วมมาที่หาย
ถ้าน้ำท่วมมา <laughs> จังหวะนี้โคตรจะอันตรายนะครับ ฝนมาอีกแล้วนะครับ โคตรแรงเลย
ถ้าไม่หยุดเราจะกลับได้ไหมเนี่ย
ถ้าฝนไม่หยุดเราจะกลับได้ไหมเนี่ย
นอนนี่แหละ
อันนี้คือการใช้ชีวิต
ไอ้ตัวคนเราอ่ะเป็น
ในป่าอย่างแท้จริงนะครับทุกคน
แต่ว่าได้เอ๊ะพวกเราไหน
นี่แหละครับชีวิตของ
มาตะเหลียวตะเหลียวก็ถามว่าได้ก่อนน้ำอย่างเสือที่สุดจะมาได้ไหมอย่างเงี้ย คือเดี๋ยวเรานะเสือสุดน่ะ
ตอนนี้ นี่ครับนี่คือเหตุการณ์ชีวิตของจริงนะครับเราไม่ได้สร้างขึ้นมาเองนะครับ
เอ๊ะนะเจ้าเราเนี่ย เลิก อันนี้เจ้าเรา
นี่
นะอันนี้เจ้าน้ำ
นี่คือเราเจอจริงๆแล้วก็ เราทำกันเองจริงๆนะครับ ตอนนี้เรากำลัง ค่อนข้างจะหิวข้าวกันแล้วนะครับแต่ละคน ค่อนข้างจะหิวแล้วเพราะว่า นี่มันก็เลยเวลามา นานแล้วครับ
ชั่วโมงแล้วครับ
หลายชั่วโมง
หลายชั่วโมงแล้วเนาะ
หลายชั่วโมงแล้ว
ตั้งแต่10 โมงเช้าครับ
คุณนี่ไว้ไหนวะ
ไก่ใต้สมมุติ มาจะพอยุ่งกันเลย
เนี่ยเนาะ
ห้องป่า
เอาหนึ่งน้ำเนี่ย โอ้ยมันไม่ก็
โอ้ยสอินวะ
เรื่องเสือวะ
ที่นั่นไหนเอาว่าออกไว้ก่อน
กินมา ต้องเลย
ยังมาจังป๊อก
<laughs>
เฮ็ดที่นั่นเสริมไว้ที่นั่นก็ละ
ยังไงก็นั่งกันนะครับ
โอ้ไม่เห็นเลย
นี่ก็คืออะไรนะไม่ว่า
เราทดลองกันนะ
เอ้ยอย่า
โอเคครับมาม่าล็อตแรกของเราก็สุกเป็นที่เรียบร้อย
โอ้ ช่องไหนอยู่
ตรงนี้
ร้อนชิบหายเลยเฮีย
ช่องนี้เหรอหอมแดงนะ
ทำไม
ตรงนี้เหรอ
ใส่ช่องไหนก็ได้แล้วแต่เลย
สองช่องไหนได้
อ๋อมันทะลุด้วยกันนะไม่ทะลุเหรอ
นี่
โอเคครับดูครับ
ไอ้มึงเอากูฟังอย่างนี้ไม่ได้เว้ยเพื่อน ไม่
มาม่าในป่า อร่อยแน่นอน
อันนี้นี่มานี่แล้ว ดูครับป่องกันในทั้งอยู่ไอ้
มาเดี๋ยวก่อนกูไอ้คนนี้
ผมมาเสียมัน
เฮ้ยเขี่ยตรงบนดิเขี่ยตรงรูมันอ่ะ
มึงเกลี่ยตรงเนี้ยเพื่อนนี่
เขี่ยตรงรูมันอ่ะ โอเค
เนี่ยเหรอพี่
เงา มันเสียน้ำมากฝั่งนั้นก็บอกฝั่งนั้น
ไม่สอนแน่ๆปฏิเสธแน่ เชื่อใจแน่
เจ๊กันว่ามีหูไหนเนี่ย มีอ่ะมันมีอยู่แล้วมันดีก็ฟังอย่างนี้เนาะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
กูนึกว่ามีรูไง
หมดแล้วมั้ง
มีปลา
โอ้
อ๋อ
ปลามาช่องนี้
ดูครับปลา มาช่วงท้าย
มันจะหกหมดแล้วเนี่ย
ร้อนชิบหายเลยมึงเชื่อกูไม่ร้อน
ถ้าหกเราก็ต้องเจ็ดมาแล้วเนี่ย
อย่าแล้วก็ต้องเจ็ดว้าวไอ้บุ๊กเหี้ยอะไรวะเนี่ย
มุกแปลกผ่าเบิ้ลเครียด พอ ช้อนมีไหนครับ
มุกไม่หาพาเพื่อนเครียดจังหวะนี้
เอาละเอาละไม่มีช้อน
<laughs> โอเคครับเดี๋ยวสาธิตการทำช้อนหน่อยครับ
เอา สาที่ไหนครับใคร
ใคร จะอาสาครับ
ใครเอา
เดี๋ยวผมเอง
<laughs> โอเคครับ
เอาแล้วผม
นี่ครับ เดี๋ยวลูกพี่เราจะทำช้อนนะครับในป่านะครับ
นี่เราจะทำอีกรอบนึงนะครับ
แน่นอนเราน่าจะต้องทำตะเกียบด้วยเนาะตะเกียบสักอันหนึ่ง
โอ้ได้ไม่มีปัญหาใช่กินมาม่า
เพราะเป็นมาม่า
เฮ้ยมึงต้องหาวิธีการหาน้ำสะอาดด้วยตอนเนี้ยตอนฝนตกเนี่ยยังไง
ตอนนี้กู
มึงไม่ต้องเอา
มันไม่ได้จะทำคอนเทนต์อะไรเยอะแยะ ไว้ไหนมาทำเลย
โอเคครับการทำช้อนในป่า
โอ้โหบาทก็ว่า
บาด
มึงไม่ลองลองเองเพื่อนมึงเอาปลาไหม
ระวังบาดตรงไหน บาดแน่
มันบาดพูดมันเยอะเจ้าวะอร่อย
ตัว
มันมีกลิ่นมาม่าน่าจะอร่อยอยู่แหละ
มึงต้องเอาพริกเอาเกลือผงชูรสใส่อีกหน่อย
มีนะน่ะมี
มันจาง
กินก็กินไปครับ ตามเพื่อเขา กำโมเด
เดี๋ยว
ไอ้สาวเอ้ย
น่าจะได้อยู่แล้ว จะได้กินน้ำมันไง
ระวังไอ้ขวดน้ำอันนี้มึงล้มนะกูไม่รู้นะ
ดูแลให้หน่อย
อ่ะ มึงนั่งไปไหนแล้วมึง
ดูที่นั่งเรา โคตรเจ๋งว่ะ
มีที่นั่งก็พอครับ อันนี้คือซุ้มคน ติดอ่าง
เอาชีวิตรอดในป่าของจริงนะครับอันนี้ไม่มีการเตรียมไม่มีอะไรนะครับ ซึ่งเรามาเจอพายุจริงๆนะครับฝนตกจริงๆ โอเคนะครับทุกคน อันนี้ตะเกียบเราก็น่าจะได้แล้วนะครับนี่ครับพี่เจเราทำครับ ประมาณนี้นะครับ ว้าวโอเคเดี๋ยวเราไปดูช้อนของ ช้อนได้หรือยังครับ
ได้แล้วครับ
นะครับ ลองทดลองให้ดูหน่อยครับช้อน
ลองแล้วครับ
อันนี้ครับ สำหรับใช้กินน้ำกับข้าว
น้ำซุป
กินน้ำซุป
น้ำมาม่า
โอเคครับ สำหรับเส้นเราก็มีตะเกียบอยู่แล้ว โอเคประมาณนี้นะครับการใช้ชีวิตในป่าของเรา ดูปลาทุกคนคนเฝ้าปลาดูครับ <laughs> กลายเป็นถ่านไฟไปแล้วจังหวะนี้ โอ้ท่อว่ะ มา ขอกินดูแล้วกัน จิ้มกับพริกหม่าล่าหน่อย
มะเร็งถามหาครับ
ขอจิ้มพริกหม่าล่าหน่อย ครับ
กินกับอะไรครับบอกหน่อยครับน้ำอะไรครับ
น้ำสมุนไพรครับ
จากอะไรครับ
โอเคนะครับทุกคนตอนนี้เราน่าจะต้องกินมาม่าก่อนนะครับกินแล้วก็เดี๋ยวเราต้องหาวิธีเดินทางกลับบ้านแล้วนะครับซึ่งพายุมันแรงแล้วนะครับ มันน่ากลัวนะครับอยู่ในป่าแบบนี้นะครับไม่มีสัญญาณไม่มีอะไรนะครับโอเคเดี๋ยวขอกินนะครับเพื่อนๆกินไปแล้ว ให้ฝนตกใส่หัวอีก โอเค
มามาเสิร์ฟให้ที่เรือ
เดี๋ยวต้องดันรถอีกครับ
ดูเถอะนะ
เรามีคลิปดันรถ
อันนี้ต้องหล่อที่สุด อันนี้ก็ต้องเท่ที่สุด โอเคกินเลยกินให้ดูนะครับ
อาการเป็นไงบ้างครับ
เป็นไงบ้าง อร่อยไหมครับ
ยอดไม่เคยกินแบบนี้เลย
อันนี้ซัดมาม่าแห้งนะจังหวะนี้
บอกอ่ะ
โอเคครับ
บ๊ายบายครับผมบ๊ายบายครับผม
โอเคนะครับทุกคนตอนนี้ ขอเวลาพักก่อนนะครับใครที่ชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เราด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะครับซึ่งตอนนี้อันตรายมากๆเลย โอเคครับถ้างั้นก็ฝากอะไรไหมครับ
ก็อยากฝาก ติดตามคลิปนี้กดไลค์กดแชร์เยอะๆหน่อยนะครับ
ช่อง
เราจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับผมช่องน้องใหม่นะ
ใหม่ฝากให้กำลังใจเพื่อนผมด้วยนะครับช่องใหม่ครับมันอาจจะแบบ ยังไม่ โอ้ย
ยังไม่ดีที่สุดนะครับขอฝาก
พูดไม่ออก ครับยังไม่ได้ที่สุด
ติชมแล้วก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับว่า เป็นยังไงอยากให้พยายามยังไง
จะพยายามทำคลิปให้ดีๆนะครับ
โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับโอเคไปก่อนแล้วนะครับตอนนี้ฟ้าร้องด้วยนะครับโอเคครับไปครับบ๊ายบายครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับทุกคน
เอามันเรา
รู้ตัวแล้ว
เดี๋ยวดูตอนพี่ทองเนี่ย
เหลือแล้วเสิร์ฟมาเสร็จแล้ว
น้ำป่าไหลหลาก